ต้นหญ้าธรรมดาแก้ปวดแข่วได้ดีมาก สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เว้าถึงคนปวดแข่วนะพี่น้องปวดฟันเนี่ย ไข้อึงลึง มันบวม <laughs> อีหยังซูนก็บ่ได้ กินข้าวกินอีหยังก็บ่ได้ ขอให้แตะนี่ฮ้องโอ้ยเลยแหละ มันสิปวดทีดเลย โอ้ ทรมานคักอีหลี เรื่องปวดแข่ว วิธีแก้อาการปวดแข่วปวดฟันด้วยสมุนไพรมันก็บ่ยากดอก ถ้าหาแล้วก็แก้แบบง่ายๆ แล้วก็เห็นผลพร้อมนะครับ ตามสมุนไพรภูมิปัญญาบ้านเฮา ป๊าด มันหลายแท้ เหลืองเอ้อเฮ้อเต็มดินอยู่ รู้จักกันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> มองให้มีค่ากะมีค่า มองบ่ให้มีค่ากะไร้ประโยชน์ ดอกกระดุมทองนะครับ ดอกกระดุมทองนะครับ สวยงามมาก ต้นหญ้าธรรมดา แต่แก้ปวดแข่วได้ดีมากเลย <laughs> ทำจั่งใดสงสัยกันแล้วบ่ ฮะ อีสานบ่เจ้าสิแนะวิธีว่ามันแก้จั่งใด ทำจั่งใดนะครับ อันนี้หายปวดแข่วอีหลีนะครับ มา เก็บเอาก่อนบัดที่นี่ มันสิเป็นเครือเป็นเถานะพี่น้องนะ ดึงเอาโลดนะครับ ดึงเอาเลยนี่ <laughs> แบบนี้นะครับ เบิ่งให้ชัดๆ นะครับ นี่คือลำต้นลำเครือของกระดุมทอง ต้นอันนี้ตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่นสินำไปทำเป็นยาชานะครับ แล้วสิทำจั่งใดแก้ปวดแข่วล่ะ วะติ <laughs> ความจริงเอาจังซี่นะพี่น้อง เอาลำต้น เอาทั้งใบ เอาทั้งจังซี่แหละ ทุกส่วนนี่แหละนะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาด ตำบวกกับเกลือ ตำให้มันละเอียดบวกกับเกลือนำนะครับ แล้วก็เอามา อาจสิปั้นเป็นก้อนน้อยๆ แล้วอุดใส่เลย อุดใส่หม่องที่มันปวด เจ้าปวดหม่องใดเจ้าก็ไปอุดหม่องนั้น แล้วก็เอาแข่วเนี่ยขบไว้ <laughs> อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันเคลื่อนที่ สะดอกว่า <laughs> ง่ายๆ นะครับ บางคนก็ว่าวิธีนั่นมันซ้า แบบเอาวิธีแบบถืกใจวัยรุ่นเลยเนาะ <laughs> เฮาหักเอาต้นอันนี้มาเลยนะพี่น้อง เอามาจากลำหนึ่งจังซี่นะครับ แล้วเฮามาป้อมเลย ป้อมจังซี่พอให้มันเป็นคำนะครับ ป้อมๆ เลย บัดทีนี้ก็บิดๆ พอให้มันละเอียดจักหน่อย บัดทีนี้เฮาก็ขบไว้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ได้คือกัน สะดวกสบายกว่าวิธีแรก บ่ต้องไปหาโกงหาเกลือ อันนี้แค่ต้นกระดุมทองอย่างเดียวก็ขบแล้วมันก็เซาปวดอีหลี ขบไว้ประมาณจัก 4-5 นาทีนะพี่น้อง สิสาธิตสะดอกว่า <laughs> แล้วเฮาขบไว้ กัดๆ จักหน่อยแล้วก็ขบไว้ รสชาติของมันก็สิออกขมนิดๆ เฟื่อนน้อยๆ นะพี่น้อง แล้วมันก็สิออกชา ชาไปนำแข่วเลยนะครับ อันนี้แก้ปวดแข่วได้ดีมากเลย เพราะว่ามันแข่วมันสิออกอาการชาๆ เลยแหละ ยอดอ่อนของมันนี่กินได้นะครับ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ เอาไปกินกับพวกลาบพวกก้อยนี่ เข้ากันอ่อมลอมเลยแหละ <laughs> กระดุมทองเงา เป็นหญ้าเป็นผักที่หาได้บ่ยาก มีอยู่ทั่วไปนะพี่น้อง ตามริมทงริมทางก็มี <laughs> ขอให้สังเกตดีๆ มันเกิดอยู่ทั่วไปนะครับ หย่ำเมื่อกี้นะพี่น้อง ก็สิออกอาการชาเลยแหละ ชาทั้งเหงือก ชาทั้งไอ้นี่เลย ออกช้าๆ นะครับ อันนี้แก้ได้อีหลีนะครับ เรื่องปวดแข่วปวดฟัน <laughs> ด้วยสมุนไพรข้างทาง <laughs> สุดยอดเลย <laughs> บางคนก็สิถามว่า ถ้าเด็กล่ะ ทำได้ไหมคะ <laughs> ได้ครับ ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กน้อยก็เอานี่ไปหย่ำ หย่ำไว้ซื่อๆ มันก็เซาปวดนะครับ ใส่ได้เบิด <laughs> สิดีบ่ดี สิเชื่อบ่เชื่อกะต้องลองเท่านั้นแหละนะ ถ้าลองแล้วว่ามันดีกะแค่บอกคนอื่นนี่ล่ะ สวัสดีครับ